ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบริษัท เอ จี ซี วีนิไทย จำกัดมหาชนนะครับ เกี่ยวกับบริษัท เอ จี ซี วีนิไทย จำกัดมหาชนนะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีบริษัท เอ จี ซี อิงค์ และบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ บริษัท เอ จี ซี วีนิไทย จำกัดมหาชนนะครับ คือผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คลอแอลคาไลน์ที่อยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นต่อเนื่อง โดยจัดจำหน่ายผง พี วี ซี ให้แก่ผู้ประกอบการที่ต้องการนำไปใช้ในการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีขั้นปลาย บริษัทมีรายได้หลักจากการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้แก่ ผง พี วี ซี ภายใต้เครื่องหมายการค้าสยามวิก โซดาไฟ และอีพิคลอโรไฮดรินครับ ครับ ประวัติความเป็นมานะครับ บริษัท เอ จี ซี วินิไทย จำกัดมหาชน เกิดจากการควบรวมกิจการของสองบริษัท และตั้งเป็นบริษัทใหม่นะครับ ครับ บริษัทแรกที่เราจะพูดถึงนะครับ ขอพูดถึงในเหตุการณ์สำคัญสำคัญของแต่ละบริษัทนะครับ บริษัทวินิไทย จำกัดมหาชน ก่อตั้งเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เริ่มเดินเครื่องหน่วยผลิตผง พี วี ซี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เริ่มเดินเครื่องหน่วยผลิตคลอแอลคาไลน์และ วี ซี เอ็ม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดำเนินการขยายกำลังการผลิตผง พี วี ซี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำเนินการขยายกำลังการผลิตคลอแอลคาไลน์และ วี ซี เอ็ม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำเนินการขยายกำลังการผลิตผง พี วี ซี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เริ่มเดินเครื่องหน่วยผลิต อีพิคลอโรไฮดริน สองพันห้าร้อยหกสิบ วินิไทยเข้ารวมเป็นสมาชิกในกลุ่มบริษัท เอ จี ซี ครับ ทางด้านบริษัทไทยอาซาฮีเคมีภัณฑ์จำกัด ก่อตั้งบริษัทเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ชื่อเดิมนะครับ ชื่อไทยอาซาฮีโซดาไฟจำกัด สองพันห้าร้อยเก้า เริ่มเดินเครื่องโรงงานผลิตโซดาไฟ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทไทยอาซาฮีเคมีภัณฑ์จำกัด สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สร้างโรงงานผลิตโซดาไฟแห่งที่สองที่จังหวัดระยอง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดำเนินการขยายกำลังการผลิตโซดาไฟ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษเป็น เอ จี ซี Chemical Thailand ครับ ทั้งสองบริษัทได้ควบรวมกิจการและตั้งเป็นบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่า บริษัท เอ จี ซี วีนิไทย จำกัด มหาชน เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บริษัทมีสำนักงานอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร และมีโรงงานผลิตจำนวน สี่ แห่ง ได้แก่ โรงงานมาบตาพุดหนึ่ง เป็นสำนักงานใหญ่อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด จังหวัดระยอง โรงงานมาบตาพุดสอง อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ ตะวันออกมาบตาพุด จังหวัดระยอง โรงงานพระประแดงหนึ่ง และโรงงานพระประแดงสอง อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงงานมาบตาพุดหนึ่งนะครับ เป็นการผลิตแบบครบวงจร โดยพึ่งพาวัตถุดิบและสาธารณูปโภค ที่จัดหาได้ภายในประเทศทั้งหมด อาทิ การจัดซื้อเอทิลีนจากบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นรายใหญ่ และซื้อเกลือจากบริษัทเกลือพิมายจำกัด โดยบริษัทได้ถือหุ้นบางส่วนในบริษัทเกลือพิมายจำกัดด้วย ภายในพื้นที่เดียวกันยังมีหน่วยผลิตภัณฑ์อีพิคลอโรไฮดรินฐานชีวภาพ ซึ่งเป็นสารเคมีขั้นกลางที่ใช้สำหรับการผลิตอีพ็อกซี่เรซินเป็นหลัก โดยใช้เทคโนโลยีการผลิตที่เป็นนวัตกรรมที่มีการจดสิทธิบัตร มีวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการผลิตคือกลีเซอรีน ไฮโดรเจนคลอไรด์ และโซดาไฟ โดยกลีเซอรีนนั้นจัดหามาจากทั้งในและต่างประเทศ แต่ในส่วนของไฮโดรเจนคลอไรด์และโซดาไฟนั้น จะถูกจัดส่งมาจากหน่วยผลิต วี ซี เอ็ม และคลออัลคาไลน์ของโรงงานมาบตาพุดหนึ่งครับ โรงงานมาบตาพุดสองนะครับ ประกอบด้วยหน่วยผลิตคลออัลคาไลน์ หน่วยผลิตโซเดียมไฮดรอกไซด์ชนิดเม็ด และหน่วยผลิตโพแทสเซียมคาร์บอเนต โดยมีวัตถุดิบคือ เกลือโซเดียมคลอไรด์และเกลือโพแทสเซียมคลอไรด์ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากหน่วยผลิตนะครับ ประกอบด้วย คลอรีนเหลว กลาสคลอรีน กลาสคลอรีนความบริสุทธิ์สูง สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซเดียมไฮดรอกไซด์ชนิดเม็ด สารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ โพแทสเซียมคาร์บอเนต กรดไฮโดรคลอริก โซเดียมไฮเปอร์คลอไรต์ และแก๊สไฮโดรเจน โดยจะส่งจำหน่ายให้แก่ลูกค้าภายในประเทศและต่างประเทศต่อไปครับ โรงงานพระประแดงหนึ่งนะครับ จะมีโครงสร้างกระบวนการผลิตดังนี้ครับ โรงงานพระประแดงสองนะครับ เป็นโรงงานประกอบกิจการเก็บรักษาและแบ่งบรรจุสารเคมี โดยการนำเข้าจัดเก็บและแบ่งบรรจุสารครับ ครับ เพื่อจัดส่งและจำหน่ายให้แก่ลูกค้าภายในประเทศ โดยมีผลิตภัณฑ์ประกอบด้วยสารทำความเย็นที่ใช้ในอุตสาหกรรมและระบบปรับอากาศ ครับ ผลิตภัณฑ์หลักๆนะครับจะเป็นพวก คลออัลคาไลน์ ผง พี วี ซี และอีพิคลอโรไฮดรินครับ คลออัลคาไลน์ เอ จี ซี วินิไทย ผลิตภัณฑ์คลออัลคาไลน์นะครับ ได้แก่ โซดาไฟ และอนุพันธ์คลอรีน ด้วยเทคโนโลยีอิเล็กโทรไลซิส ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เอ จี ซี วินิไทย นำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสารเคมีต่างๆ แล้วยังนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายในอุตสาหกรรม ซึ่งมีความใกล้ชิดกับชีวิตประจำวันของทุกคน ผง พี วี ซี นะครับ ผง พี วี ซี เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์หลักในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีทั่วโลก เป็นพลาสติกประเภทเทอร์โมพลาสติกที่ทั่วโลกมีการใช้มากเป็นอันดับ สาม รองจากโพลีเอทิลีนและ โพลีโพรพิลีนครับ ผง พี วี ซี เรซินของ เอ จี ซี วินิไทยนะครับ เป็น พี วี ซี ชนิด Suspension และ พี วี ซี ชนิด Emulsion ที่มีคุณภาพสูง ภายใต้เครื่องหมายการค้าสยามบิก พี วี ซี สามารถปรับปรุงคุณสมบัติได้อย่างหลากหลาย โดยการเติมสารเติมแต่ง จึงสามารถนำไปขึ้นรูป หรือผลิตออกมาได้หลายรูปแบบ เหมาะกับอุตสาหกรรมต่างๆ อาทิ ยานยนต์ อาคารและสิ่งก่อสร้าง ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าอุปโภคบริโภค บรรจุภัณฑ์ อุปกรณ์ดูแลสุขภาพ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น ท่อน้ำ พี วี ซี และข้อต่อ โปรไฟล์ผลิตภัณฑ์สายยางอ่อน กรอบวงกบหน้าต่างประตู และ แผ่นปูพื้นเป็นต้นครับ วิสัยทัศน์ของบริษัท เอ จี ซี วินิไทย จำกัดมหาชนนะครับ เราเติบโตก้าวไกลไปด้วยกัน ในฐานะพันธมิตรที่ท่านไว้วางใจ และเปี่ยมด้วยนวัตกรรม เอ จี ซี วินิไทย จำกัด เติบโตบนพื้นฐานแห่งการปฏิบัติงานที่เป็นหนึ่งเดียว สร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และได้รับความไว้วางใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยความภาคภูมิใจ ในการดำเนินงานอย่างมีจรรยาบรรณและรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมครับ